สวัสดีค่ะไม่กินข้าวราดจานเดียวนะคะ ฉู่ฉี่ปลาทูนะคะเอาเรากินไป1ตัวแล้วนะคะที่จริง2ตัวนะฉู่ฉี่ปลาทูนะคะเผ็ดเผ็ดแซ่บๆนะคะวันนี้เรากินแค่นี้นะคะเป็นข้าวราดจานเดียวนะคะก็อร่อยนะคะด้วยกันนะคะมากินกันนะคะข้าวราดจานเดียววันนี้ตักข้าวน้อยนะคะกลัวมันจะกินไม่หมดไม่ทานไม่หมดค่ะกลัวทานไม่หมดค่ะเขาก็จะมีนะคะนี่ค่ะใบ แล้วนี่ค่ะเราก็มากินกันนะ ข้าวราดจานเดียวนะคะฉู่ฉี่ปลาทูค่ะ ใส่ข้าวน้อยๆแต่ใส่น้ำราดนี่เยอะเลยนะคะ น้ำราดเยอะ นะคะ เนื้อปลาทูนะคะปลาทูสด นี่นะคะเห็นไหมคะ ปลาทูสดนะคะ แล้วก็ มาชิมนะคะลองกินฉู่ฉี่ปลาทูนี่ อร่อยนะคะฉู่ฉี่ปลาทูอ่ะ อร่อยเลยละค่ะ เนื้อปลาทูนิ่ม ราดกับกะทินะชุ่มฉ่ำไปเลยนะจานเดียว ชอบกินข้าวราดจานเดียวนะคะ ข้าวราดฉู่ฉี่ปลาทูนะคะจานเดียวอร่อยอร่อยได้เต็มคำนะคะ ค่ะ ปลาทู เขาไม่เผ็ดนะไม่เผ็ด ชอบราดแฉะๆหน่อย ตักเป็นถ้วยแล้วมันยากกินแบบนี้เลยค่ะ ทานง่ายสำหรับเรากินง่ายๆนะคะ กินง่ายมันก็อิ่มเท่ากันแหละค่ะ นี่เลยค่ะอร่อยไหม นี่เอาเนื้อแล้วนะคะแกะเนื้อนะคะ แกะเนื้อนะคะ แกะเนื้อนะคะกินไปแล้ว1ตัวนะคะก่อนที่จะขึ้นไลฟ์เนี่ยขึ้นทำคลิปนะคะ กินก่อนเซิร์ฟก่อนนะคะเป็น1ตัวแล้ว หัวเราจะไม่กินนะ เขาใส่เครื่องถึงนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้เขาไม่ใส่ผักเขาเรียกว่าฉู่ฉี่ปลาทูนะคะฉู่ฉี่ปลาช่อนฉู่ฉี่ปลาทูแล้วแต่ว่าเราจะทำปลาแบบไหนที่เอามาฉู่ฉี่นะคะ นี่นะคะ เราเป็นปลาทูนะคะเป็นปลาทูสดนะคะเวลา ปลาทูสดใช่ไหมเวลาใส่ไปแล้วเขาก็จะสุกแบบนี้นะคะเหมือนปลาทูนึ่งอะ ค่ะอร่อยไหมอร่อยเด้อ อร่อยมากๆค่ะ ก็กินแบบนี้กินข้าวเช้านะคะก็ขอบคุณกำลังใจทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยนะคะ แคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองค่ะสาธุนะคะเดี๋ยวเราจะทานให้หมดเลยนะคะบ๊ายบายนะคะบ๊ายบายค่ะเป็นคลิปไม่ยาวนะคะสวัสดีค่ะ